ทีนี้เรื่องของ SEO algorithm นะครับ ถามว่า algorithm หรือ factor อะไรบ้าง ที่ตัว Apple หรือตัว Google เนี่ยเอามาตัดสินใจว่าแอปเราเนี่ยมันจะ ranking อยู่ข้างบนข้างล่าง อยู่ที่เท่าไหร่ มันจะใช้ metric พวกนี้มาวัดครับมันก็จะมี number of download แอปเราเนี่ยมีจำนวนคนดาวน์โหลดมากน้อยแค่ไหน download velocity ก็คือมันต่อเนื่องแค่ไหน เช่น วันแรกที่แอปเรา launch ขึ้นไปเนี่ย โอ้มีคนดาวน์โหลดเยอะมากเลย แต่วันที่ 2 3 4 5 เนี่ยไม่มีคนดาวน์โหลดละ อันนี้สกอร์ก็ไม่ได้ละ คือมันต้องทั้งจำนวนดาวน์โหลดแล้วก็ความต่อเนื่อง คือต้องมีคนดาวน์โหลดต่อเนื่องทุกวัน อันนี้ ranking เราถึงจะดี เรื่องของ rating review แอปเราได้กี่ดาว มีจำนวนรีวิวเยอะไหม เรื่องของ retention retention เนี่ยมันจะเป็นค่าที่มีน้ำหนักมากนะณวันนี้นะครับ ณวันนี้มีน้ำหนักมาก หมายความว่าเวลาที่เรามีคนโหลดแอปโหลดเกมเราไปเล่นในเครื่องแล้วเนี่ยเขาเปิดเกมเราเล่นบ่อยแค่ไหน เปิดมาแล้วเนี่ยเปิดนานแค่ไหน อันนี้คือคำว่า retention จะมีผลกับ ranking มากนะวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ link social sharing เนี่ยจะมีผลมากใน Google Play คือมีลิงก์ชี้ไปที่หน้าเหมือนเว็บไซต์ครับ มีลิงก์ชี้ไปที่แอปเรามากแค่ไหน มีวิดีโอไหมมีคนแชร์เยอะไหม เพราะอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเล็กๆละแต่ที่สำคัญที่สุดนะวันนี้คือดาวน์โหลด rating review แล้วก็ retention ที่มีผลมาก ตัววันนี้ retention มีผลมาก ฉะนั้นถ้าเราทำเกมเล็กๆ ไม่สนุก คนโหลดมาเล่นแป๊บเดียว ลบทิ้ง ถ้าลบทิ้งกับบน Google Play สกอร์ติดลบด้วย หมายความว่าเขาจะเอายอดดาวน์โหลด ลบจากยอดที่ user install สมมติว่าบน Google Play นะครับ สมมติว่ามีคนโหลดแอปเราเนี่ย10 คน และมีคนลบแอปเราหลังจากโหลดไปแล้วเนี่ย5คน สกอร์จริงเราได้แค่ 5 เราไม่ได้ 10 มันจะยากตรงนั้น แล้วก็ถ้าแอปเราเกมเราทำไม่สนุก คนเปิดไม่เยอะเล่นไม่บ่อย retention ก็ต่ำมันก็ยากที่จะ rank อะไรบ้าง สิ่งที่มันให้เราก็คือ tool ที่ใช้ในการเช็คสกอร์ของ keyword tool ที่ใช้ในการเช็ค ranking tool ที่ใช้ในการ track keyword ของเราไอ้คำว่า track keyword เนี่ย สมมติว่าผมทำเกมเกมหนึ่งใช่ไหมครับ ผมมี keyword อยู่ประมาณที่เป็น long tail อยู่ประมาณสัก 20 ตัว tool พวกนี้ผมสามารถ add เข้าไปได้ แล้วมันจะ track ให้เราว่าไอ้ keyword คำนี้ของเราเนี่ยอันดับขึ้นอันดับลงยังไง แล้วเราก็จะไม่ทำครั้งเดียวที่ผมบอก เราจะต้องอัปเดตแอปเราตลอด ฉะนั้นแต่ละรอบในการอัปเดตเนี่ย ผมจะเอา tool พวกนี้มาดูว่า keyword ตัวไหนที่ ranking มันไม่ดี ผมตัดออก keyword ที่ ranking มันดี มันยังนิ่งๆติดอันดับอยู่ผมเก็บไว้ อัปเดตรอบถัดไปเนี่ย ผมจะตัด keyword ที่ไม่ดีทิ้ง ลอง keyword ตัวใหม่ ตัวที่ดีก็เก็บไว้ แล้วเวลาเราอัปเดตไปหลายๆรอบแบบนี้ครับ สุดท้ายเราจะได้ keyword ชุดที่ ranking มันนิ่งๆ ดีๆ แล้ว convert ดี แอปเราก็จะอยู่ในอันดับได้นิ่งๆตลอด แต่ถ้าเราไม่มี tools พวกนี้นะครับ เช่น keyword เราเลือกมาแบบเลือกมาตามใจเรา เอาแอป launch ขึ้นไป ไม่ track อะไรเลย รับรองว่าสักพักก็เป็นซอมบี้ เพราะสิ่งที่ถูกคือเราต้องเอา keyword เอาแอปขึ้นไป มีชุด keyword ที่เราจะ track เช่นเรามี 20 ตัวที่เป็น long tail เราต้อง track ว่าเอ้ยมันขึ้นมันลงอันดับแต่ละตัวมันขึ้นมันลงยังไง ตัวที่ลงตัดออกอัปเดตรอบใหม่ ตัวที่ดีเก็บไว้หาตัวใหม่ใส่ไปแทนแล้วก็ลองไปเรื่อยๆ จนเราได้ chunk ได้ชุดของที่มันดีที่สุด แอปเราจะอยู่ใน store ranking ได้นิ่งๆ และทำเงินได้นิ่งๆตลอด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรในการซื้อ user อันนี้คือ free traffic นะครับ คือหลักการของการซื้อ user นะครับหลักๆ
ส่วนที่ผมว่าลองเข้าไปดูนะครับว่า
เราจะดู3อย่าง 3 ตัวแปรที่เราควรจะต้องพิจารณาคือ เรื่องของ install volume ต้องการมากน้อยแค่ไหน ต้องการเยอะซื้อเยอะ ต้องการน้อยซื้อน้อย กับ มันจะมีหลายแหล่งใช่ไหมครับ แต่ละแหล่งเนี่ยมันจะมีบอกว่าเปอร์เซ็นต์ของ conversion rate เป็นยังไง เช่นอย่างสมมติว่าเราซื้อจาก Facebook เปอร์เซ็นต์ในการที่ user จะคลิกแล้ว convert install อาจจะมากกว่าที่เราไปลง ad network เจ้าอื่น อันนี้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ user quality user quality ก็คือว่า user ที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็น user ที่ดีหรือเปล่าคำว่า user ที่ดีก็คือเราซื้อ user เข้ามาในเกมแล้วเนี่ย มันมีโอกาสแค่ไหนที่ user ที่เราซื้อมาเนี่ย จะซื้อ item ในเกมเรา ผมให้เห็นภาพง่ายๆ คือถ้าสมมติว่าเราซื้อ user จาก ad network ที่มันไม่ค่อยมีชื่อเท่าไหร่ ถูกๆเลย กับซื้อ user จาก Facebook user จาก Facebook เนี่ยเป็น quality user เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาลงโฆษณาผ่าน Facebook เนี่ยมันแพงกว่าก็จริง แต่ว่าเวลาลงโฆษณาผ่าน Facebook เนี่ยเราสามารถกำหนด targeting ได้ เช่น ถ้าเรารู้ว่าเกมเราเนี่ยนะ เราทำแนว casual ทำเป็น puzzle game target group ควรจะเป็นวัยรุ่น อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ เพศชายเพศหญิง ถ้าเราโฟกัสตลาดเมืองไทยก็ location ที่เมืองไทย เราสามารถระบุได้ ซึ่งถ้าเราระบุตรงนั้นได้ก็คือเราระบุคนที่เราจะโฆษณาได้ ถ้ามัน convert มาเนี่ย พวกนี้ก็คือ target user ของเราถูกไหมครับ เป็น user ที่มีแนวโน้มว่าเข้ามาในเกมเราแล้วเนี่ย โอกาสที่จะซื้อจะเล่นเกมเราจะซื้อ item ในเกมเราเนี่ยมีโอกาสสูง กับเราไปซื้อ user จากพวก ad network ถูกๆเนี่ย คือเรา control อะไรไม่ได้ มันก็จะกระจายไป คนไทยไม่ไทยผู้ใหญ่เด็กเพศไหนไม่รู้ ซึ่ง user ที่เข้ามาเนี่ย โอกาสที่อาจจะเข้ามาจาก เผลอคลิกมา install เข้ามา แต่ว่าไม่ convert แล้วก็เสียเงินโดยใช่เหตุ อันนี้มันก็ต้อง weight ต้องดูนะครับว่าจะซื้อ user จากแหล่งไหน ทีนี้หลักการของ paid traffic นะครับ จะไม่เหมือน ASO เลย หลักการที่เราต้องรู้เลย คนที่ซื้อ user และขาดทุน เพราะว่าไม่รู้หลักการนี้ อันนี้มือใหม่ส่วนใหญ่จะพลาดตรงนี้ เช่นทำเกมใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้ user โหลดยังไงทำ ASO ยังไม่เป็นทำ keyword ยังไม่เป็น จะมาซื้อ traffic อย่างเดียวเลย ทีเนี้ยสิ่งที่พลาดที่สุดคือเขาซื้อ traffic โดยที่ไม่รู้ว่าซื้อ traffic มาแล้วเนี่ย กำไรหรือขาดทุน อันนี้คือสิ่งที่พลาดหลักๆเลย ฉะนั้นสิ่งที่ต้องรู้คือเราต้องรู้ก่อนว่า 1 ARPU ตัวนี้นะครับ average revenue per user ของเกมเราของแอปเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ไอ้ค่านี้ก็คือสมมติว่ามีคนเล่นเกมผม100คน แล้วผมเอารายได้ที่ได้จากเกมมาเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้เอามาหาร100จะได้ค่าเฉลี่ยของคนคนหนึ่งที่เกมเราทำเงินได้กับเขาเนี่ยเท่าไหร่ เช่นสมมติว่าเกมผมเนี่ยขาย item ในเกมได้100เหรียญ และมีคนโหลดไป100คน ฉะนั้นค่าเฉลี่ยต่อคนเนี่ยผมได้คนละ1เหรียญถูกไหม ฉะนั้นถ้าผมจะซื้อ traffic ซื้อ user เข้ามาเนี่ยจากแหล่งไหนก็ได้ ถ้าผมซื้อมากกว่า1เหรียญเนี่ยผมขาดทุนละ ซื้อ user มาเท่าไหร่ก็ขาดทุน เพราะว่าเงินที่ทำได้จาก user เนี่ยมันน้อยกว่าเงินที่เราจ่ายซื้อ traffic มา แต่ถ้าผมมีแหล่งที่ซื้อ user เข้ามาได้ถูกกว่า1เหรียญ เช่น 50 เซนต์แต่ถ้าเกมเนี่ยทำเงินจาก user ได้1เหรียญ มีเงินเท่าไหร่โถมซื้อไปเลย อย่าง Clash of Clans อย่าง Candy Crush ทำไมเขาโถมเงินซื้อเข้าไป เพราะว่า ARPU เนี่ย average revenue per user ของเขาเนี่ยมันสูง มันจะ 3-4 เหรียญ แล้วเขาซื้อ user มา 1-2 เหรียญเนี่ย ทุกๆ user เนี่ยเขาได้กำไร 2 เหรียญ ฉะนั้นมีเงินเท่าไหร่ไปกู้แบงก์กู้อะไรมาเลยอัดซื้อ user อย่างเดียวเพราะยังไงก็กำไร ถูกไหมครับ อันนี้คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆ แต่ทีนี้เนี่ย ถามว่า อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ localization ที่ผมถามก่อนจะ session ว่าโฟกัสตลาดไทยหรือว่าโฟกัสตลาด global ถ้าเราโฟกัสตลาดไทยเนี่ยควรจะต้องโฟกัส keyword ภาษาไทยให้เยอะมากๆ เพราะมันจะ convert ได้ดีกว่า แล้วก็ convert keyword ภาษาไทยเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่า เพราะคู่แข่งนะถ้าเทียบกับสเกลทั่วโลกเนี่ยคู่แข่งน้อยกว่าเยอะมาก เพราะเราโฟกัสแค่ภาษาไทย แล้วเราทำได้ดีกว่าคู่แข่งที่เป็นต่างชาติ เพราะเรารู้ภาษาไทยได้ดีว่าความหมายมันตรง แต่ถ้าเราโฟกัสตลาดที่เป็น global ทั่วโลกเลย เราควรจะ localize ให้ครบทุกภาษาเลย เดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีtrick ในการทำ localize ให้นะครับ แล้วก็อันนี้พวกนี้เป็น stat ที่มาจากพวกนี้ละ ถ้าเรา localize เนี่ย มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ convert ในการทำเงินได้เยอะขึ้นมาก อีกอันหนึ่งถ้าสมมติว่าอันนี้น่าจะเป็นในฝั่งของ marketing พวก viral marketing ทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าใครทำเนี่ยมันอาจจะยากหน่อย แต่ถ้าทำติดแล้วเนี่ย มันจะเห็นผลเร็วมาก อันนี้เป็นเกมของเพื่อนผม ที่อยู่ในกลุ่ม mastermind กันทำแอปทำอะไรด้วยกันมา 4-5 ปีเนี่ย มันเป็นชื่อ Ant Smasher มีคนหนึ่งเขาทำเกมที่มันแบบบี้มดบนจอนานมากแล้วนะ 4-5 ปีที่แล้ว แล้วมีเพื่อนเขาเนี่ยทำวิดีโอนี้ขึ้นไปบน YouTube เป็นปกแบบเนี่ยแตะแตะมดบนหน้าจอ อันนี้ iPhone ตัวแรกๆโน่นเลยอะแล้วมันไวรัลเร็วมากบน YouTube วันสองวันเป็นล้านวิวเลย ตรงนี้เพื่อนผมได้เงินมาก้อนหลายล้านเลยนะ แล้วมาตั้งไว้สุดท้ายนะครับ เวลาเราครบ cycle เนี่ย พอเราทำเกมเสร็จ เราทำแคมเปญได้ user มาทั้งฟรีทั้งจ่ายเงิน เราเห็นแล้วว่า behavior ของ user เป็นยังไง พอเราจะอัปเดตเนี่ย เราจะเอาข้อมูลพวกนั้นมาเก็บทั้งหมดเพื่อมาอัปเดต เราอัปเดตอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องอัปเดตนะครับ เพื่อให้มัน convert ดีขึ้นเนี่ยก็พวกนี้นะครับ อันนี้คือที่นอกเหนือจากตัว logic bug เกมอะไรที่เราแก้นะ เช่นเรารู้ว่าเลเวลไหนมันยากไปต้องไปปรับต้องไปแก้นั่นเป็นส่วนของคนที่ทำเกมละแต่ในส่วนอันนี้ผมพูดในส่วนของ Marketing นะครับ ส่วนของ Marketing ว่าเวลาที่อัปเดตแต่ละรอบเราควรอัปเดตอะไรบ้าง ก็จะมีไอคอน มี screenshot มี description UX UI price ทั้งหลาย แต่ว่าข้อที่ต้องจำไว้เลยก็คือว่าเวลาเปลี่ยนนะครับ เราต้องเปลี่ยนทีละจุด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนทดสอบวิทยาศาสตร์นะครับ เราต้อง control factor เช่นสมมติว่าผมอัปเดตเวอร์ชันจาก 1.0 เป็น 1.1 ผมเปลี่ยนไอคอน ผมเปลี่ยน screenshot แล้วยอดมันพุ่งขึ้นดีมากเลย แต่ผมจะไม่รู้ว่ามันยอดดีขึ้นเพราะว่าไอคอนหรือว่าเพราะ screenshot มันตอบไม่ได้ ฉะนั้นทุกครั้งที่เปลี่ยนอัปเดตทุกเวอร์ชันเนี่ยควรเปลี่ยนทีละ factor อย่างผมเปลี่ยน 1.0 เป็น 1.1 เนี่ยควรเปลี่ยนแค่ไอคอน 1.1 เป็น 1.2 เปลี่ยนแค่ screenshot เพราะถ้ายอดมันขึ้นยอดมันลงจะรู้ว่ามันมาจากตรงไหน อันนี้มันเห็นผลมากนะครับ เพราะว่าจริงๆประสบการณ์ตรงเลยผมทำมา 4-5 ปีเนี่ย บางครั้งบางเกมเนี่ยมันแทบจะตายแล้ว เปลี่ยนแค่ไอคอนกลับมายอดนิ่ง ยอดดี บางตัวเปลี่ยนแค่ screenshot ยอดนิ่งยอดดี อันนี้จริงๆเลย อันนี้ประสบการณ์ตรงเลย อย่ามองข้าม อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าอะไร อย่างไอคอนนะครับ บางทีเราดีไซน์มาครั้งแรก launch ไป มันอาจจะไม่โดนไม่ตรง แต่พอเราไปทำ Market Research เพิ่ม เห็นว่าเทรนด์แบบนี้กำลังมา เราเปลี่ยนแนวไอคอนเราตามเทรนด์ที่ผมโชว์ให้ดูจาก Top Grossing เนี่ย เปลี่ยนไอคอนเป็นแนวนั้น convert ดีมาก เกมเราก็กลับมายอดก็มา แต่เราจำไว้ว่าต้องเปลี่ยนทีละ factor เท่านั้นเอง จะได้เห็นว่าอะไรมันเปลี่ยน ทีนี้เวลาเปลี่ยนอะเราเปลี่ยนแบบไหน อันนี้เป็นเกมหนึ่งของเพื่อน ไม่ใช่เกม อันนี้เป็น photo app อันนี้คือเวอร์ชันแรกของเขา เอาขึ้นไปเนี่ย อันนี้เพื่อนกันเลยในกลุ่ม Mastermind ผมจะมี Mastermind กลุ่มที่เป็นเพื่อนพวกต่างชาติคุยกันพวกธุรกิจแอปพวกนี้ครับ ไอ้คนเนี้ยชื่อโซเฟียเขาเอาขึ้นไป ไม่ convert เลย แอปเขาดีมากนะ ชื่อ Insta Blend เอารูปสองรูปมา blend กัน แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เหมือน Photoshop ที่ซ้อน layer นะครับ แอปดีมาก แต่ว่าไอคอนขึ้นไป launch ไปแป๊กมาก ยอดดาวน์โหลดวันละไม่กี่ร้อยเอง แล้วเขาก็อัปเดตมาเป็นตัวนี้ ยอดก็ดีขึ้นดีขึ้น ไอ้ตัวนี้คือไอ้อันก่อนจะล่าสุด ไอ้ตัวที่3ที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาได้ยอดอย่างน้อยวันละ 3-4 พันดาวน์โหลดต่อวัน แต่แค่เปลี่ยนไอคอน อันนี้คือที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้คือพูฟจากประสบการณ์จริงนะว่า แค่เปลี่ยนแค่นี้เนี่ยมันดีมาก แต่ณวันนั้นเนี่ยคือเขาเปลี่ยนเนี่ยมันดีแล้วนะ แต่เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ไม่ใช่ตัวนี้แล้วฮะ เวอร์ชันล่าสุดตอนนี้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม2อันซ้อนกัน เป็น flat design เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เทรนด์เป็น flat design เท่านั้นเอง เราต้องอัปเดตนี้ตลอด ทีนี้นอกเหนือจากไอคอนเรื่องของ Screenshot สังเกตได้ไหมครับ เวลาเรา search ขึ้นมา Screenshot เป็นแบบเนี้ย เราต้องทำไง เราต้องเอียงคอดูใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า search ขึ้นมาเกมเราเป็นแนวนอนเนี่ยเขาเลยดีไซน์ screenshot แบบ capture มาเลย ไม่ได้ใส่ banner ไม่ได้ใส่ description เลยเลย ก็cap มา ฉะนั้นถามว่ามัน convert ดีไหมมันอาจจะ convert แต่ถ้าเทียบกับแบบนี้ครับ เกมนี้แนวนอนเหมือนกัน หมายถึงตัวเกมเขาเวลาเล่นเนี่ยเป็นแนวนอนเหมือนกัน แต่ว่า screenshot เขาไม่ใช่แนวนอนนะ ไอ้อันแรกเนี่ยคือเขา capture หน้าจอเข้ามาเลย แล้วก็มาแปะเป็น screenshot อันนี้ convert ไม่ดี แต่ว่าอันนี้แนวนอนเหมือนกัน แต่ว่าเขาใส่ best practice คือมันต้องใส่ banner อธิบายคร่าวๆว่าเกมเราเนี่ยทำอะไรบ้าง มีฟีเจอร์อะไรในเกม เกมเราเกี่ยวกับอะไร มันน่าสนุกแบบไหน แล้วก็มี character อันนี้จริงๆมันมีหลายแบบนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำคืออย่างที่ผมบอกอะก็คือการ App Store บอกเราทุกอย่างอยู่แล้ว เข้าไปดู Top Grossing ปกติเวลาที่ผมทำเนี่ยผมเข้าไปไล่ดูทีละตัวเลยว่าเขาดีไซน์ไอคอนยังไง Screenshot แบบไหน ที่ยกตัวอย่างนี้มาเพราะว่ามันอันดับหนึ่งของ Top Grossing เลย แสดงว่ามันพูดมาแล้ว ต่อให้เกมว่าเป็นแนวนอนเวลาทำ Screenshot เขาทำแนวตั้ง เพราะว่าเวลา Search มันแสดงผลดีกว่าไม่ต้องเอียงคอดู แล้วก็ใส่ element อะไรได้มากกว่า อันนี้คือ iPhone นะครับ อันนี้คือ iPhone ทีนี้พอเรามาดู iPad คนละเรื่องกันนะ เมื่อกี้บอกว่าต่อให้เป็นเกมแนวนอนก็ทำ screenshot แนวตั้งใช่ไหมครับ อันนั้นคือบน iPhone มันแสดงผลเต็ม แต่ถ้าเป็นบน iPad ไม่ใช่ เพราะ Angry Bird Flappy อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือ copy ของ Flappy Bird ทำ screenshot แนวตั้ง แต่พอทำแนวตั้งบน iPad พื้นที่ตรงนี้เสียไปเลย เพราะมันแสดงผลหน้าเดียว screenshot อันแรกอันเดียวที่ต้องเน้นที่สุด ถามว่าเวลาเราดูบน iPad เนี่ยครับเราดูเนี่ยภาพเล็กนิดเดียวเอง มองแทบไม่เห็น detail เลย ลองไปเปิดดูบน iPad ก็ได้ แต่ถ้าเราดีไซน์ screenshot แนวนอนสำหรับ iPad มันจะแสดงผลเต็มอย่างนี้เลย เหมือนโปสเตอร์หนังเลย
ในไทย
แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวเขาเรียก decoy effect ตัวนี้เป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลย แต่ว่าคนส่วนใหญ่มองข้าม มันทำในเด็กเนี้ยไปใช้ได้ดีมากเลยนะครับ จริงๆหลักการหลักๆก็คือวิธีการตั้งราคา วิธีการตั้งราคาเพื่อให้คนซื้อ item ที่เราอยากให้ซื้อ เวลาเราตั้งราคาแบบนี้เราไม่ได้อยากให้คนซื้อที่มันถูกสุดหรอก เราไม่อยากให้คนซื้อที่มันแพงสุดด้วย เราอยากให้คนซื้อตัวที่เราต้องการ ฉะนั้นวิธีตั้งราคาโดยใช้เทคนิคนี้ก็คือว่า เวลาที่เราตั้งราคาถูกเนี่ยก็ถูกค่อยๆไล่มาแพง แล้วมันจะมี step หนึ่งที่กระโดดไป เช่น จากได้เงิน 5 กล่อง 10 กล่อง เป็น 50 กล่อง แต่ราคาเพิ่มนิดเดียว กับอะไรที่มันแพงมากๆ แล้วก็ไม่คุ้ม มันก็คือเป็นการจูงใจเพื่อให้ตัวไหนคุ้มสุด คือเป็นตัวที่เรา target เพื่อจะจูงใจ user ให้ซื้อตัวนั้น ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือวิธีการตั้งราคา แล้วก็มันบวกกับไอ้พวกนี้นะเป็นจิตวิทยาเล็กๆนะครับ พวกเงินจะเห็นว่ามันต้องเริ่มจากเหรียญ2เหรียญ3เหรียญจนเป็นลังเพื่อให้คนเห็นว่าจำนวน imply ได้ตัดสินใจได้ง่ายกับตัวไหนที่เราอยากจูงใจให้เขาซื้อเนี่ยอาจจะบอกว่า most valuable best seller อะไรเงี้ยเป็น tag เป็น badge ติดไปอย่างนั้นก็ได้มันก็จะช่วยได้พวกนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่จริงๆเนี่ยเขา test กันมาแล้วว่าแค่ใส่ไม่ใส่ตั้งราคาเปลี่ยนรูปแบบเนี่ย คือเงินทำได้มากทำได้น้อยเห็นชัดเจนมากเลยคือจิตวิทยาครับต้อง test